วันนี้เราขนถุงยังชีพหนึ่งร้อยถุงครับ
ถุงยังชีพทั้งหมดที่พี่น้องได้เห็น เป็นถุงยังชีพที่ทำมาจากเงินบริจาคของพี่น้องทุกท่านที่ได้บริจาคเข้ามาในบัญชี ฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิเพื่อนมุสลิม ฝากพี่น้องช่วยดูอาแก่ผู้บริจาคทุกท่านและพี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์